เป็นหนังก็พอดีเนาะ
ปล่อยปลาน่ะใช่ไหม ไปปล่อยปลาเนี่ยเพื่อนกันเนี่ย ปล่อยปลาเนี่ย เอาละเป็นสภาวะนะ ศึกษาไปนะวิชาเนี่ย นี่ ก็เป็นวิชา
ผมนี่ยิ้มเยี่ยมเลยเนาะ
แดดกำลังฆ่าเชื้อพอดีพอดี
พอดีเลยครับ
เดี๋ยวแดดหมดก่อน
แจ้งนะคะ
เป้าหมายไปเลยเหรอ อุ้ยไปไกลงูเนี่ย ไปเปิดประตูเด้อ
เปิดประตูฟังขวาลูกเปิดไว้แล้วก็เหยียบค้อมเช็ดเท้าเด้อค้อมเช็ดเท้าใส่น้ำยาฆ่าเชื้อแล้วฟังคนเอิญเข้าไป อันฟังมายิ่งอยู่ฝั่งขวานะคะ เช็ดขาเชื้อน้ำค่ะ
ดึงให้สุดเลย
ดึงออกเลยว่างๆเลยจ้าจ้าจ้าแล้วก็เช็ดเท้าด้วยนะ อ่างไปก้อนก็ได้จะค่อยมาปิด เหยียบเหยียบเหยียบขาเชื้อเหยียบให้มันเปียกๆจ้ะ แล้วก็ปิดค่ะ เอาฟัง คนอื่นที่
ปิดประตูนะ
เกิดอันตราย
รายนะครับเมื่อวันที่ 11 สิงหาคมประมาณ 2 ทุ่มเศษนะครับทางหัวหน้าส่วนสังกัดกระทรวงแรงงานได้รับแจ้งนะครับว่า โรงงานชำแหละไก่ CPF อำเภอเบญจลักษ์นะครับ ซึ่งมีพนักงานทั้งสิ้น 258 ท่านนะครับมีภาวะพบ ผู้ติดเชื้อนะครับรวมทั้งสิ้นในวันแรกเนี่ยนะครับที่เราตรวจพบนี่ก็คือ 89 รายแต่ขณะนี้ถึงวันนี้เนี่ย ผลการทดสอบออกมาแล้วเนี่ยมีผู้ติดเชื้อรวมทั้งสิ้น 91 รายนะครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยทางท่านนายอำเภอซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสนาม และทางแพทย์ นะครับ บุคลากรทางการสาธารณสุขอาสาสมัครทุกหมู่เหล่านะครับ ได้ช่วยกันดูแลพี่น้องแรงงานเหล่านี้ และในวันนี้นะครับ ทางจังหวัดโดยท่านพัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้มอบหมายให้หัวหน้าส่วนสังกัดกระทรวงแรงงานทั้ง 5 ส่วนนะครับ ได้นำสิ่งของถุงยังชีพนะครับ เพื่อมามอบให้เป็นขวัญกำลังใจแก่ท่านนายอำเภอและทีมงานโรงพยาบาลสนามของอำเภอ และผู้ติดเชื้อทั้งหมดครับผม